สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้วันพฤหัสที่ 24 กรกฎาคม 68 ค่ะ Good morning everybody. Have a wonderful day. Welcome to our channel. Hopefully this video makes everyone enjoy. Please subscribe. นั่นค่ะทุกท่าน นั่นคือดอกแก้วมังกรค่ะ ข้างในจะเป็นสีแดงค่ะ สุภลักษณ์ชิมเมื่อ2วันก่อนนี่เองค่ะ อันนี้ก็ว้าว มีผึ้งมาตอมด้วย ก็ฝากฟ้าฝากฝนไว้ค่ะ ปลูกแบบธรรมชาติค่ะ นั่นค่ะ ผึ้งมาตอม แล้วบางทีนกก็มาเยี่ยมเยียนก่อนสุภาลักษณ์ค่ะ แล้วที่นี่ก็คือหมู่บ้านป่าตึงหลวงปู่ล่าตำบล On Tai อำเภอ San Kamphaeng จังหวัด Chiang Mai นี่คือสุภลักษณ์กำลังจะเดินทางออกไปซื้อของกินของใช้ค่ะ แล้วก็อันนี้ตอนขากลับค่ะ นี่ก็คือบ้านริมออน หมู่ 3 ตำบล On Tai อำเภอ San Kamphaeng Chiang Mai เช่นกันค่ะ ที่ตำบล On Tai จะมีทั้งหมดอยู่ 11 หมู่บ้านค่ะ จะเป็นหมู่บ้านที่อยู่กันแบบติดติดติดกันนะคะ นี่ก็คือหมู่บ้านริมออน ข้ามสะพานไปฝั่งนี้จะเป็นหมู่บ้านแม่ผาแหนหมู่ 6 ค่ะ นี่ค่ะสุภลักษณ์จะใช้เส้นทางนี้บ่อยมากค่ะ เพราะว่าออกไปซื้อของกินของใช้ที่ร้านสะดวกซื้อ ร่มรื่นค่ะ สดชื่นร่มรื่นบรรยากาศดีมากค่ะ ไม่มีมลภาวะค่ะ ค่ะนี่ก็เข้ามาเลี้ยวซ้ายมาหมู่บ้านป่าตึงหลวงปู่ล่าก็เป็นหมู่ที่ 7 ค่ะ นี่ก็คือเส้นทางที่จะเข้าบ้านของสุภาลักษณ์และลุงจร ลุงจรจะรู้เส้นทางเกือบหมดทุกเส้นทางแล้วค่ะใน 11 หมู่บ้านในอำเภอตำบล On Tai นี้นะคะ เพราะว่าลุงจรมาอยู่ได้ 12 ปีแล้วค่ะ อยู่ที่ตำบล On Tai ได้ 12 ปีแล้วค่ะ นี่ค่ะ หมู่บ้านป่าตึง มีป้ายบ่งบอกให้ทราบด้วย แล้วเรากำลังจะผ่านสถานที่สำคัญของหมู่บ้านก็คือ วัดป่าตึงหลวงปู่ล่าค่ะ ที่ทุกคนให้ความเคารพศรัทธาและนับถือ เป็นอย่างยิ่งค่ะ นี่ค่ะ วัดป่าตึงหลวงปู่ล่าค่ะ แล้วไปอีกระยะหนึ่งประมาณ 50 เมตร หรือ 100 เมตรนี่แหละค่ะ ก็จะเป็นทางเข้าบ้านของสุภาลักษณ์ก็คือป่าตึงซอย 6 ค่ะ ฝากคลิปวิดีโอให้ติดตามด้วยนะคะ Thank you for watching. If you like, please subscribe to the channel. Thanks. See you.